สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ป้ามาทุ่งนาจ้า โอ้ <laughs> ไก่บิน ไก่บิน สีนวลกวดไก่ ไก่ลงทุ่งนาจ้ะ วันนี้หนาวมากเลยจ้ะ อากาศหนาวแล้ว หนาวเยอะเลยวันนี้ อากาศเขาค่อนข้างหนาวเลยจ้ะวันนี้ ไปส่งเด็กนักเรียนแล้ว วันนี้ได้คิวจ้ะ ได้คิวเกี่ยวข้าวจ้า เหลืองข้าวเหลืองแล้ว ไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องดูเลย ไม่ได้งวดนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยว่าทำนาหรือไม่ได้ทำ มัวแต่ไปอย่างอื่น ไปทำงานอย่างอื่นจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ทุ่งนา ข้าวเหลืองแล้วจ้า นี่จ้า เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยจ้า เช้านี้ก็เลยเกี่ยวข้าวไม่ได้ คิวรถก็โทรมาถามว่าฝนตกที่บ้านไหม บอกว่าตกหนักเลย เขาก็เลยบอกว่าเลื่อนในการเกี่ยวข้าวเช้านี้ไปจ้ะ ก็เลยเนี่ยต้องรอให้น้ำค้างยอดข้าวนะจ๊ะ น้ำค้างยอดข้าว แล้วก็แดดแรงจัดๆจ้ะ น้ำ เปิดน้ำออกหมดเลย แต่ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกกันหน่ำเลยจ้า หมดเลย ข้าวก็เลย มีความชื้นเยอะ เกี่ยวไม่ได้จ้ะ ตีนวล ได้ อาชีนวล เอ้ย ตีนวลก็มาด้วยจ้า ตีนวลก็มาด้วยจ้า โอ้ย ไป ลงมา ลงแล้วลูก ลงแล้ว ลงแล้วลูก โอ้โห ดูยืนสองขาจับ มา ลงเร็ว ไปลง ไป นี่จ้า ข้าว100 กว่าวัน ร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้ ก็ได้เวลาเกี่ยวแล้ว นา ครั้งนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยจ้าว่านาสวยไหมหรืออะไร แต่ว่ามองในระดับสายตาปีงวดนี้ดีหน่อยหนึ่งจ้า นี่ งวดนี้จะดีหน่อยนึง นี่จ้ะ หญ้าน้อยหน่อย งวดที่แล้วโหร้องไห้เลยจ้ะ เขาบอกว่างวดเนี้ย ข้าวจะได้ราคาหมื่นขึ้น ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำหนัก ฝนตกมา 2-3 วันแล้วจ้ะ ไม่รู้ความชื้นจะเยอะก็จะ โดนตัดความชื้นไปอีกจ้ะ นี่ ข้าว นี่จ้ารวงกำลังสวยเลยจ้า แต่บางอันก็ยังเขียวอยู่ แต่ว่ามันได้เวลาตัดแล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยจ้ะนี่ เห็นไหม นี่ นี่เขียว นี่ค่ะ บางอันก็จะกรอบๆแล้ว นี่ ไม่เอ่ย ขอให้ได้ทุน ให้ได้กำไรเยอะๆหน่อย เพราะว่างวดที่แล้วไม่ได้อะไรเลย หอยเชอรี่ นี่เปิดน้ำแล้ว เปิดน้ำออก นี่หอยเชอรี่ อึ๊บ นี่จ้ะหอยเชอรี่ ตัวน่ากินเลย แต่ไว้นี่ก่อน ถ้ามีเยอะเราค่อยเก็บไป ถ้ามีน้อยก็ไม่พอกิน นี่จ้ะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วจ้า นี่จ้ะ ก็ อันเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร หญ้าจะเยอะทุกครั้งเลย อันเนี้ย ยาวเหยียดไปนู่นเลย ต้นไม้นู่นน่ะ จะเยอะทุกครั้งเลย แต่ อันบนนี่นะ จะสวย ข้าวสวย หญ้าน้อยหน่อย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เข้าใจทั้งที่พันธุ์เท่ากัน พันธุ์เหมือนกัน นี่จ้า ข่าวชะงมบ้านฉันจ้า สวย มีลมบ้าง ลมแรง เมื่อคืนลมแรง มีลมบ้าง แต่ก็เดี๋ยวก็เกี่ยวแล้วก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแช่นาน น้ำ พยายามเร่งเอาน้ำออกจ้ะ ผัดเอาน้ำออกไง เร่งเอาน้ำออก นี่จ้ะ ไม่เอ่ย หอมกลิ่นข้าวจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกี่ยวแล้วจะหอมกลิ่นฟาง ตอนนี้หอมกลิ่นข้าว ลมแรงๆ ลมฉิวๆ พัดความหนาวเข้ามาแล้วจ้ะ อากาศเย็นแล้วจ้ะ พัดความเย็นเข้ามา โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สีนวลมาไม่ได้ใช่ไหมลูก ลงข้างล่าง โอ้ หนามทิ่ม นี่หนามมายาลาบทิ่มเท้าสีนวล อ่ะ เดินดีๆ เดินดีๆ เจ็บเลย หนามมายาลาบทิ่มเท้า ไปลูกไป ข้าวสวยเลยจ้ะ นี่เม็ดสวยเม็ดช่อใหญ่ นี่ ช่อใหญ่เม็ดสวยเลยจ้านี่ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว สีนวลมากินหญ้า จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็นี่แหละจ้ะฤดูนี้แหละจ้ะ นี่ ฤดูเก็บเกี่ยวจ้า ชาวนาได้เงินจับจ่ายใช้สอยก็ตอนนี้นะจ้าตอนเกี่ยวข้าวนี่นะจ้าหน้าเกี่ยวข้าว น้ำเยอะเลยเนี่ยล้มก็เยอะนานี้ข้าวสวยแต่ล้มเยอะค่ะอันนี้ ลงทุ่งนาให้ดูความเขียวขจี อีกสักประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์นี่ก็หมดแล้วจ้ะความเหลืองความเขียวขจีความเหลือง ของข้าวจะไม่มีแล้วจ้า ก็จะเป็นฟางแทนจ้ะ นี่นะ ทิวเขา เห็นไหมเอ่ยความสวยของ นี่ หายใจสดชื่น มีรถมีลาก็จริงทางนู้นแต่ว่า มลภาวะมันก็ยังน้อยหน่อยจ้า เนี่ยข้าว หอมปทุมจ้ะนี่เอาข้าวหอมปทุมมาทำ มันเป็นดินทราย พื้นที่มันเป็นดินทรายล้วนๆล้วนๆต้องเอาหอมปทุมมาทำแทนจ้ะ มีน้ำเยอะเลยฝนตก ไม่รู้มีปลาเปล่านะนี่ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวค่อยมาดู ว่ามีปลาตกคักไหม แต่มองน้ำนิ่งๆมากเลยไม่แน่ใจว่ามีปลาตกคักหรือเปล่า หญ้าพุ่มพวงเยอะมากดู เห็นไหม นี่จ้ะ หญ้าเพียบเลย หญ้า อันนี้เพียบเลย ดูดิ ไม่รู้มาอย่างไง ทั้งอันเลยจ้ะ มากมาย นี่มากมายเลย แต่ว่าตอนเกี่ยวข้าวอ่ะ มันก็ ส่วนหนึ่งก็มันปั่นออกมากับ อะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ต้นข้าวนะจ๊ะ ฟางมันก็จะปั่น ส่วนหนึ่งก็ปั่นมา เนี่ยจ้ะพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ย เนี่ย พวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะปั่นออกมาจาก ข้าว กับไอ้ฟางจ้ะ นี่นะ ก็จะปั่นออกมาจากฟาง ส่วนหนึ่งก็ติดกับข้าวไป โอ้โหมาละ สีนวลไม่หนาวแล้วลูกอะ หนูไม่หนาวแล้วลูก นวล ไไม่หนาวเลยลูก ฮะหนูไม่หนาวเลยลูก เอ้ย วันนี้มาคนเดียว ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆปะทะหน้าจ้ะ นี่จ้า เช้านี้สดชื่นมากเลยจ้า ไม่เอ่ย สีเขียวๆ แซมสี เหลืองๆของ รวงข้าว อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีแล้วจ้า แปลงนี้ ก็จะหมดไปแล้วจ้า ฝากด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า ไปแล้ว สวัสดีจ้า